มาค่ะทุกคน วันนี้อิงจะพาไปดูเบื้องหลังการทำงานของเราแบบจุใจ Are you ready? กว่าจะออกมาเป็นเสื้อยืดสกรีนตามสั่งเขาทำอะไรกันบ้าง Let's go ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี สี่ร้อย ตัวสกรีนสองด้านแบบจัดเต็ม ลูกค้ามีไฟล์งานแล้วจ้าเรียบร้อยต้องการส่งมาสกรีนลงเสื้อ
ต้อง
โอเคได้เลยค่ะ
ค่ะ
จัดไป test สีให้ดูเรียบร้อย โอเคเลิศไหม ถ้าเลิศแล้วลงเสื้อจริงให้ดูก่อนหนึ่งตัว คืองี้ทุกคนถ้าสั่ง สิบ ตัวขึ้นไปมีสกรีนจริงให้ดูก่อนหนึ่งตัวครับ ลูกค้า say yes บอกโอเคผลิตได้เลยโอ้จัดไปสิคะยาวไปยาวไป คือช่วงเนี้ยงานเยอะมากทุกคนแล้วลูกค้ารีบใช้ของด่วนก็คือเปิดโอเลยจ้ะทุกตำแหน่งทุกหน้าที่มารวมตัวกันอยู่ตรงนี้หมดเลยครับผมรวมถึงฉันด้วย และนี่คือทีมงานที่น่ารักของเรา กว่าจะมาเป็นเสื้อสกรีนตามสั่งสวยๆที่โดนใจ ต้องอาศัยความร่วมมือร่วมใจจากทุกฝ่าย ตั้งแต่ทีมแอดมินทีมกราฟิกทีมผลิต ทุกคนทำงานกันอย่างเต็มที่ คือผลิตใหม่ทุกตัว สวยไม่ซ้ำใครค่ะ sis และนี่คือเบื้องหลังการทำงานของพวกเรา ขอบคุณลูกค้าทุกคนเลย Love you.